อ่ะนะคะวันนี้มาขึ้นเรื่องการบวกและการลบพหุนามนะคะต่อนะคะจากพหุนามอ่ะนักเรียนดูนะคะ การบวกพหุนามนะคะการบวกพหุนามทำได้โดยนะคะนำพหุนามนะคะมาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะแต่จะบวกกันได้ต้องเป็นพจน์ที่คล้ายกันนะคะ อ่ะมาดูนะคะการบวกคือว่าพหุนามเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสองวิธีนะคะวิธีที่หนึ่งคือการบวกตามแนวนอนนะคะ กับวิธีที่สองคือการบวกตามแนวตั้งนะคะตามแนวนอนนะคะให้นักเรียนเขียนพหุนามทั้งหมดนะคะให้มาอยู่ในบรรทัดเดียวกันและรวมพจน์ที่คล้ายกันนะคะไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ในรูปของ เอ่อพหุนามนะคะต่อมาถ้าเป็นการบวกวิธีที่สองนะคะการบวกตามแนวตั้งเนี่ย นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนเขียนพจน์ที่กำหนดให้นะคะ อยู่ให้ตรงกันนะคะพจน์ที่คล้ายกันต้องตรงกันนะคะตามแนวตั้งนะคะเหมือนการบวกลบนะคะตั้งเลขบวกลบปกตินะคะธรรมดาเสร็จแล้วก็จะได้ผลบวกของในรูปของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะอ่ะมาดูนะคะตัวอย่างตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะคะอ่ะเอาแนวนอนก่อนแล้วกันนะ อ่ะข้อหนึ่ง ห้า เอ ยกกำลังสี่บวก เจ็ด เอ ยกกำลังสามลบ ห้า เอ บวกหกนะคะบวกกับอีกพหุนามหนึ่งก็คือลบ เจ็ด เอ ยกกำลังสี่ลบ ห้า เอ ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ลบสามนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่ามีพจน์ไหนที่เป็นเอกนามคล้ายกันไหมนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ จะสังเกตว่า นะคะอันนี้ก็ a ยกกำลังสี่อันนี้ก็ a ยกกำลังสี่นะคะอย่างนั้นจับมันมาไว้ด้วยกันนะคะใส่วงเล็บนะคะจะได้ ห้า เอ ยกกำลังสี่ลบ เจ็ด เอ ยกกำลังสี่ต่อมามีพจน์ไหนไว้ด้วยกันอีกไหมนะคะอันนี้ a ยกกำลังสามนะคะไม่มีก็แสดงว่าให้มันบวก เขียนไว้ตัวเดียวเลยนะคะต่อมาตัว a อย่างเดียวมีไหม ไม่มีเออมีนะคะมีอันนี้ ห้า เอ อันนี้ สี่ เอ เพราะฉะนั้นจับมันมาไว้ด้วยกันนะคะลบ ห้า เอ กับลบ สี่ เอ มาไว้ด้วยกันต่อมา ลบ ห้า เอ ยกกำลังสองมีคู่ไหมคะ a ยกกำลังสองมีคู่ไหมไม่มีก็เขียนให้นักเรียนเขียนไว้ตัวเดียวต่อมาตัวเลขกับตัวเลขนะคะหกกับสามนะคะตัวเลขกับตัวเลขลบกันได้เลยก็จับคู่กันใส่วงเล็บหกลบสาม หาเสร็จแล้วให้นักเรียนจับ เอกนามที่คล้ายกันมาบวกลบกันได้เลยนะคะอันนี้ ห้า เอ ยกกำลังสี่ลบ เจ็ด เอ ยกกำลังสี่นะคะห้าลบเจ็ดเหลือลบ สอง เอ ยกกำลังสี่ ต่อมา a ยกกำลังสามไม่มีคู่นักเรียนก็เขียนเหมือนเดิมค่ะบวก เจ็ด a ยกกำลังสาม a ยกกำลังสองมีคู่ไหมไม่มีก็เขียนเหมือนเดิมลบ ห้า a ยกกำลังสองต่อมาลบ ห้า a กับลบ สี่ a นะคะ เป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะดังนั้นนักเรียนก็เอามาลบกันเลยลบห้ากับลบเก้าเครื่องหมายเหมือนกันให้นำมาบวกกันลบห้าบวกลบสี่ได้ลบ เก้า a นะคะต่อมาหกลบสามเหลือสาม อ่ะต่อมามาดูการบวกตามแนวตั้งนะคะการบวกตามแนวตั้งนักเรียนจะสังเกตว่ามันมียกกำลังสี่ยกกำลังสามนะคะพหุนามแรกนะคะยกกำลังสองไม่มีให้นักเรียนเว้นว่างไว้ แล้วก็ยกกำลังหนึ่งก็คือ a อย่างเดียวนะคะแล้วก็ตัวเลขสุดท้ายนะคะต่อมาพหุนามชุดที่สอง ยกกำลังสี่มีไหมมีนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนให้ตรงกัน ฮะยกกำลังสามมีไหมไม่มีให้เว้นว่างไว้แล้วก็ เห็นไหมคะตรงนี้ครูให้เว้นว่างยกกำลังสองไว้นะคะนักเรียนเขียนให้ตรงยกกำลังสองตัว a ตัวเดียวมีไหมมีนะคะนักเรียนเขียนให้ตรงตัวเลขอย่างเดียวมีไหมมีนะคะเขียนให้ตรงต่อมานักเรียนบวกลบกันปกติค่ะ จะสังเกตว่าอ่ะเดี๋ยวนะ หกบวกลบสาม หกบวกลบสามเครื่องหมายต่างกันให้นำมาลบกันนะคะหกลบสามเหลือสามต่อมาลบห้าบวกลบสี่ลบห้าบวกลบสี่เครื่องหมายเหมือนกันให้นำมาบวกนะคะลบห้าบวกลบสี่เหลือลบ เก้า เอ ต่อมาลบ ห้า เอ ยกกำลังสองจะสังเกตว่ามันมีคู่ไหมคะตามแนวตั้งไม่มีนักเรียนก็ชักลงมาข้างล่างค่ะลบ ห้า เอ ยกกำลังสอง ต่อมา เจ็ด เอ ยกกำลังสามมีคู่ไหมคะไม่มีนักเรียนก็ชักลงมาข้างล่างนะคะบวก เจ็ด เอ ยกกำลังสาม ต่อมาตัวหน้าสุดนะคะห้าบวกด้วยลบเจ็ด ห้าบวกลบเจ็ดเครื่องหมายต่างกันให้นำมาลบนะคะ เหลือลบ สอง เอ ยกกำลังสี่นะจะสังเกตว่าไม่ว่านักเรียนจะทำตามแนวนอนหรือแนวตั้งคำตอบจะเท่ากันเลยนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง อ่ะ สาม เอ ยกกำลังสอง บี ลบ สี่ เอ บี ยกกำลังสองบวก ห้า เอ ลบ เจ็ด บี อันนี้คือพหุนามก้อนแรกนะคะกับ ลบ สาม เอ บี ยกกำลังสองลบ เจ็ด เอ บวก หก บี ลบ ห้า นักเรียนค่อยๆดูทีละตัวนะคะอ่ะมาทำแนวนอนก่อนนะคะขั้นแรกนักเรียนใส่วงเล็บให้มันเลยค่ะทั้งสองก้อนเพื่อที่จะได้ดูง่ายนะคะว่าก้อนไหนกับก้อนไหนเนาะต่อมาพอนักเรียนแยกเป็นสองก้อนเสร็จแล้วนักเรียนหาพหุนามนะคะหาเอกนามที่คล้ายกันก่อนนะคะเพื่อมันจะบวกลบกันได้ อ่ะอันแรก สาม เอ ยกกำลังสอง บี มีคู่ไหมคะ A ยกกำลังสอง บี ดูซิตัวหลังมีคู่ไหมไม่มีนะคะ นักเรียนเขียนเหมือนเดิม ต่อมา เอ บี ยกกำลังสองมีคู่ไหมคะ นี่นะคะ เอ บี ยกกำลังสองกับคู่ของมันคืออันนี้นะคะ เอ บี ยกกำลังสองใส่ไว้ด้วยกันค่ะ ใส่วงเล็บไว้ ต่อมาตัว A อย่างเดียวมีคู่ไหมอ่า อันนี้ก็มีคู่นะคะ ก็จะได้เป็น ห้า เอ ลบ เจ็ด เอ นะคะ มีคู่ต่อมา B อย่างเดียวมีคู่ไหมดูนะคะ ตัวหน้ากับตัวหลัง อ่ามีนะคะ มีนักเรียนก็ใส่วงเล็บไว้ ลบ เจ็ด บี บวก หก บี นะคะต่อมาตัวเลข อ่ะ ก้อนแรกไม่มีตัวเลข ก้อนหลังมีตัวเลข นักเรียนก็ใส่ปกตินะคะ ต่อมา สาม เอ ยกกำลังสอง บี ไม่มีคู่ นักเรียนก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ สาม เอ ยกกำลังสอง บี แล้วก็ต่อมานะคะทำในวงเล็บลบสี่บวกเอ่อลบสี่ลบสามเครื่องหมายเหมือนกันให้นำมาบวกลบสี่บวกลบสามได้ลบเจ็ด เอ บี ยกกำลังสองต่อมา ห้า เอ ลบเจ็ด ห้า เอ ลบเจ็ด เครื่องหมายต่างกันให้นำมาลบนะคะ เหลือลบ สอง เอ ต่อมาก็หลังนะคะลบเจ็ดบวกหกลบเจ็ดบวกหกเครื่องหมายต่างกันให้นำมาลบนะคะลบเจ็ดบวกหกเหลือลบหนึ่งนะคะลบหนึ่งจะเขียนหนึ่งหรือไม่เขียนก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเขียนหนึ่งไว้ข้างหน้านะ ให้รู้ไว้นะคะว่ามันคือหนึ่งนะคะแต่เขาไม่นิยมเขียนนะคะ อาจจะกลายเป็นลบ b อย่างเดียวก็ได้ ต่อมาบวกเจอลบได้ลบนะคะได้ลบห้าจะสังเกตว่าทำอะไรต่อได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันนะคะทำอะไรต่อไม่ได้แล้วก็ตอบแค่ตรงนี้ ต่อมามาดูแนวตั้งนะคะแนวตั้งต้องตั้งให้ตรงอ่ะนักเรียนดูก้อนแรกนะคะ สาม เอ ยกกำลังสอง บี ลบ สี่ เอ บี ยกกำลังสองบวก ห้า เอ ลบ เจ็ด บี นะคะอ่ะบวก นักเรียนจะสังเกตว่าตัวหน้าเนี่ย a ยกกำลังสอง b ก้อนหลังมีไหมคะไม่มีก็เว้นว่างไว้นะคะเขียนลบ สาม เอ บี ยกกำลังสองให้ตรงนะคะให้ตรงกับเอกนามที่มันเหมือนกันนะคะตัวหน้ามี ห้า เอ ตัวหลังจะเอา หก บี ไปใส่ไม่ได้นะคะตัวบนเป็น ห้า เอ ตัวล่างแถวเดียวกับของมันก็ต้องเป็นตัว A เหมือนกันนะคะต่อมาตัวต่อไปเป็น B แถวเดียวกันก็ต้องเป็น B เหมือนกันนะคะต่อมาตัวเลขเฉยๆไม่มีนะคะนักเรียนก็ใส่เหมือนเดิมเสร็จแล้วนักเรียนทำการบวกปกติค่ะจะได้ว่าศูนย์มันไม่มีมันก็คือศูนย์ถูกไหมคะศูนย์บวกลบห้าเหลือลบห้าต่อมาลบเจ็ดบวกหกลบเจ็ดบวกหกเครื่องหมายต่างกันให้นำมาลบเหลือลบหนึ่งนะคะจะใส่หนึ่งหรือไม่ใส่ก็ได้แต่ไม่นิยมเขียนนะคะก็เลยไม่ใส่เหลือลบ b ห้าบวกลบเจ็ด ห้าบวกลบเจ็ดเครื่องหมายต่างกันให้นำมาลบนะคะเหลือลบ สอง เอ ต่อมาลบสี่บวกลบสาม ลบสี่บวกลบสาม เครื่องหมายเหมือนกันให้นำมาบวก ลบสี่บวกลบสาม เหลือลบเจ็ด เอ บี ยกกำลังสอง ต่อมาก้อนหน้ามีคู่ไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็ดึงลงมาข้างล่างเลย ก็จะได้เป็น สาม เอ ยกกำลังสองคูณกับ B นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ แนวนอนแนวตั้งผลลัพธ์ต้องเท่ากันนะคะ อ่ะ วันนี้จบไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาขึ้นการลบพหุนามนะคะ